GoalGoalGoal ก่อนอื่นเลยต้องกราบขอโทษ FC ชาวอิ่มแป้ที่อยู่ในบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงจะแก้ตัวให้ใหม่สัญญานะครับ เพราะนั้นแล้ววันนี้ 3 คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ แต่ก่อนอื่นนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนติดตามช่องนี้ไว้ด้วย นี่คือช่องใหม่และทางเข้าบ้านก็อยู่ที่ใต้โปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นบอลคาราบาวครับระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในเวลา 02:45 ครับโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของทางด้านนิวคาสเซิลนะครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ถือว่าฟอร์มตอนนี้ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถือว่าสูสีเบรนท์ฟอร์ดอาจจะชนะดูเยอะไปกว่านิวคาสเซิลแค่เล็กน้อยแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยวันนี้ครับทางด้านนิวคาสเซิลจะมาในแผน 4-3-3 ครับโดย 3 ตัวรุกของเขาที่วางไว้เนี่ยเป็นมิเกลอาร์เมรอนอเล็กซานเดอร์อิซักแฮร์รี่บาร์นนะครับน่าจะเป็น 3 ตัวนี้ส่วนผู้รักษาประตูวันนี้น่าจะเปลี่ยนไปใช้มาร์ตินดูบัฟกาเนื่องจากเป็นบอลถ้วยนะครับส่วนด้านทีมของโทมัสแฟรงค์เบรนท์ฟอร์ดนะครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับโดยหน้าเป้าของเขาวันนี้วางเป็นเควินเช็คครับและก็ยังมีตัวดาวรุ่งอย่างฟาบิโอคาวาโยเด็กเก่าลิเวอร์พูลวันนี้น่าจะลงมายืดเส้นยืดสายในเกมนี้ซะหน่อยแต่ก็อาจจะมีตัวหลักๆที่บางตัวอย่างโยแอนวิซ่าวิสเอมโบโมที่วันนี้อาจจะต้องพักนะครับหรือไม่แน่อันนี้คือคาดการอาจจะลงก็ได้นะครับโดยนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้เนี่ยเกรดฟุตบอลหรือ 2 ทีมนี้ไม่ได้ห่างกันมากเบรนท์ฟอร์ดเกมล่าสุดก็ถือว่าสู้กับเชลซีได้ดีแต่สุดท้ายก็แพ้ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลเกมล่าสุดเพิ่งถล่มเลสเตอร์มาเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเล่นในบ้านนิวคาสเซิลอีกเช่นเคยน่าจะอาศัยความคึกจากเกมที่แล้วครับน่าจะชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้แบบไม่ยากเย็นด้วยเสียงเชียร์ด้วยความมั่นใจตอนนี้ลุงมองว่านิวคาสเซิลดูดีกว่าครับเพราะนั้นคู่นี้จัดไปที่นิวคาสเซิลครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นบอลคาราบาวครับอีกเช่นเคยครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซทีมจากลอนดอนเจอกันเองนะครับในเวลา 2:30 ครับโดยผลงานของอาร์เซนอล 5 เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเขาเลยครับถือว่าผลงานดีชนะ 3 เสมอ 2 แต่เกมล่าสุดครับในพรีเมียร์ลีกไปสะดุดเสมอเอเวอร์ตันทีมอยู่โซนท้ายตาราง 0-0 ครับส่วนด้านคริสตัลพาเลซผลงานดีวันดีคืนครับชนะ 2 เสมอ 3 ก็ยังเป็นทีมที่ไร้พ่ายอีกเช่นเดียวกันวันนี้มาเจอกันถูกที่ถูกเวลาครับโดยวันนี้ครับทางด้านอาร์เซนอลจะมาในแผน 4-3-3 ครับโดย 3 ตัวรุกของเขาที่วางไว้น่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสกาเบรียลมาติเนลลี่ราฮิมสเตอร์ลิงน่าจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน rotation เกิดขึ้นในเกมนี้ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซครับจะมาในแผน 3-4-2-1 โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นเด็กเก่าของอาร์เซนอลครับเอ็ดเวิร์ด เอ็นเคเทียครับในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับอาร์เซนอลถือว่าเสียท่าในเกมล่าสุดครับที่ไม่สามารถชนะทีมอย่างเอเวอร์ตันได้แต่ก็ต้องชื่นชมเอเวอร์ตันในเกมนั้นครับรับดีโดยเฉพาะจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันเหนียวซะเหลือเกินนะครับส่วนด้านคริสตัลพาเลซฟอร์มดีวันดีคืนครับเกมล่าสุดก็ชนะไบรตันมา3-1 แล้วเป็นเกมเยือนอีกด้วยและวันนี้ครับมาเยือนอาร์เซนอลทีมจากลอนดอนด้วยกันเดินทางมาไม่ไกลเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเจอกันน่าจะสู้อย่างสนุกแต่สุดท้ายแล้วลุงมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้น่าจะมีการปรับแผนมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของทางด้านอาร์เซนอลน่าจะติวลูกทีมมาเป็นพิเศษเพราะนั้นวันนี้ลุงยังมองว่าอาร์เซนอลดูเหนือกว่าคริสตัลพาเลซครับจัดไปที่อาร์เซนอลครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่3คู่สุดท้ายครับเป็นบอลคาราบาวครับเหมือนเดิมนะครับเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับในเวลา ตี 3ครับต้องบอกเลยครับผลงานนี่คนละขั้วครับเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านนะครับผลงาน5เกมหลังสุดแพ้4เสมอ1และล่าสุดปลดผู้จัดการทีมคนปัจจุบันออกไปแล้วด้วยนะครับส่วนหน้าลิเวอร์พูลครับ5เกมหลังสุดนะครับยังไม่แพ้ใครครับชนะ3เสมอ2โดยเกมล่าสุดไปสะดุดเสมอฟูลแลม 2-2 นะครับและทำให้เกมนั้นโรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวเก่งโดนแบนไปด้วยนะครับเพราะว่าโดนใบแดง โดยวันนี้ครับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับจะมาในแผน 3-4-3 ครับโดย3ตัวรุกที่เขาเตรียมไว้จะเป็นไทเลอร์ดิฟลิงปอนโอนูอาชูครับและอีกคนหนึ่งครับ อาเมรอนอาเชอร์ครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็น่าจะมีการ rotation เกิดขึ้นนิดหน่อยครับโดยแผนของเขาน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับโดยหน้าเป้าของเขาวันนี้วางไว้เป็นดาวินนูนเยสครับและก็ประกอบไปด้วยโคดี้กาโปโดมินิกโซบอสไลและวันนี้อาจจะได้เห็นเฟเดริโกเคียซ่าลงสนามในเกมนี้ครับโดยในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้โอ้โหวัดกันยากจริงครับเซาท์แฮมป์ตันถึงแม้ว่าจะปลดผู้จัดการทีมออกไปแล้วบอลจะเปลี่ยนโค้ชยังไงก็ตามแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องยอมรับครับช่วงนี้เป็นทีมที่ไร้เทียมทานขนาดเหลือ10คนยังบุกใส่ฟูลแลมเกือบจะชนะด้วยนะครับแต่เกมนั้นก็ไปเสมอแต่โดยรวมแล้วคุณภาพของลิเวอร์พูลดูดีกว่าหลายขุมครับเพราะนั้นคู่นี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะลุงมองว่าถึงแม้ลิเวอร์พูลมาเยือนก็ยังดูดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันครับจัดไปที่ลิเวอร์พูลครับพี่น้องจบลงไปกับ3คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่ใต้โปรไฟล์ครับของดีอยู่ตรงนั้นรีบเข้ามานะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง